ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ในอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับดอยอินทนนท์มีดังนี้ ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ดอยอินทนนท์เป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาถนนธงชัย มียอดเขาสูง 2,565 เมตร จากระดับน้ำทะเล มีสภาพอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาว และนี่ก็คือที่จอดรถสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาดอยอินทนนท์ครับผม และนี่คือจุดสูงสุดที่ดอยอินทนนท์ครับผม ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่อุทยานคอยดูแลตลอดทั้งวันครับผม และนี่คือรูปภาพตอนที่ผมไปถ่ายรูปนะครับ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของเชียงใหม่อีกที่หนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับดอยอินทนนท์เลยนะครับ ก็คือสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีครับผม และสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีนะครับผม คือเสือโคร่งสีทองนะครับ น้องเอวา น้องลูน่า อันนี้ก็จะเป็นตารางงานการแสดงของน้องเอวาและน้องลูน่านะครับ และผมมีคลิปที่แสดงถึงความน่ารักของน้องเอวาและน้องลูน่านะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปรับชมได้เลยครับผม
ตัวนู้นที่นอนอยู่นะครับ อันนั้นคือพี่ลูน่านะครับผม นี่น้องเอวา ตัวใหญ่อะเจอตัวจริงตัวใหญ่มากเลยอะใน TikTok นึกว่าเห็นใน TikTok นึกว่าตัวเล็ก
เอาไปแล้ว
เนี่ยตัวใหญ่มาก นี่ ที่นอนอยู่ลูน่า นี่ที่เดินอยู่ พี่เอวา เอ้ยน้องเอวา
แล้วก็อีกสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่อยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ครับผม ก็คือประตูเมืองท่าแพครับ ประตูเมืองท่าแพเป็นหนึ่งในประตูเมืองที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเมืองเก่าเชียงใหม่ ข้อมูลเกี่ยวกับประตูเมืองท่าแพมีดังนี้ ประวัติประตูเมืองท่าแพเป็นส่วนหนึ่งของกำแพงเมืองเชียงใหม่ ที่สร้างขึ้นในสมัยพญามังราย เพื่อป้องกันเมืองจากข้าศึก ชื่อท่าแพมาจากบริเวณนี้ในอดีตเคยเป็นท่าขนส่งสินค้าทางน้ำ โดยมีแพไม้ซุงล่องมาตามแม่น้ำปิง ประตูท่าแพที่เห็นในปัจจุบันเป็นประตูที่สร้างขึ้นมาใหม่โดยอิงจากรูปแบบเดิมครับผม อันนี้คือรูปประตูเมืองท่าแพที่ผมได้ไปถ่ายมานะครับ